อ่ะก็สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม อ่าวันนี้ อ่าก็จะมาติดตามดูทุเรียนนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ก็ ไม่ได้อัปเดตนานนะครับน่าจะสามเดือนแล้วนะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับที่ผมนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับนี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกได้สิบห้าเดือนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการปลูกแบบบุฟเฟ่ <laughs> ปลูกแบบบุฟเฟ่เลยนะครับเพราะว่าส่วนมาก ก็จะใช้เวลาอยู่ที่สวนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ก็ปลูกปลูกแบบธรรมดาเลยนะครับก็ไม่ได้มีการ พ่นสารหรือว่า พ่นอะไรเสริมนะครับก็เป็นการรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยตามปกตินะครับ เราจะมาดูกันนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตัดหญ้าให้นะครับ อ่ะไปดูกันนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังแตกยอด อ่ะมาดูก่อนครับมาดูอ่า มาดูโคกก่อนนะครับ อ่าโคกนี้นะครับ ผมได้ นำดินมาจากสวนนะครับจากที่สวน ก็ใส่ ใส่ถุงมานะครับถุงปุ๋ยมานะครับใส่ท้ายรถปิกอัพมาวันละถุงสองถุงนะครับ ผมจะ มายกโคกไว้ที่ ทุเรียนต้นนี้นะครับจะยกโคกไว้ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับยกขึ้นนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สามเมตร ตอนนี้สามเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับที่ผมทำไว้นะครับ การปลูกนะครับ การปลูก โคกนี้นะครับเพื่อนๆโคกนี้ผมจะทำให้เหมือน เหมือนจานนะครับเหมือนจานรองกินข้าวเราเนี่ยนะครับ ก็คือขอบมันจะสูงนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วก็จากนั้นก็ไปเสมอกันเลยนะครับ เหมือนจานกินข้าวเพราะว่า ส่วนมากผมจะใช้เวลาอยู่ที่สวนนะครับ ก็ ทุเรียนต้นนี้ก็จะรดน้ำนะครับรดบัวเนี่ย แล้วก็ตักที่บ่อเนี่ยนะครับมา มาเทนะครับ เทแล้วก็ขังไว้เลยนะครับ ขังไม่ชุ่มเลยนะครับ <laughs> ให้เขา ให้เขาซึมลงเลยครับให้น้ำซึมซึมลงเลยนะครับ เพราะว่าดินที่บ้านแข็งนะครับมันจะแข็งผมก็เลยใช้ดินที่สวนมานะครับก็เป็นดินที่ผมปลูกที่สวนครับดินลูกรังนะครับลูกรังผสมดินดินร่วนปกตินี่แหละครับ อ่ะไปดูการปลูกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วิธีการปลูกนะครับ ต้นพันธุ์ต้นนี้ผมซื้อมาก็ ความสูงหนึ่งเมตรสามสิบเซนครับซื้อต้นใหญ่มานะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็โตแล้วครับแต่ก่อนไม่โตขนาดนี้นะครับแต่ก่อนประมาณครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เสี้ยวนี้นะครับประมาณเท่านี้นะครับ ที่ตอนต้นพันธุ์มา เบ้าดินเขาเนี่ย จะมีความสูงประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซน ก็ การปลูกก็จะฝังลงไปนะครับก็จะขุด ขุดขุดหลุมลงไปจากพื้นเดิมเนี่ยครับ ก็สี่สิบคูณสี่สิบนะครับลึกสี่สิบนะครับ กว้างสี่สิบยาวห้าสิบเนี่ย แล้วก็จะผสมนะครับ ใช้ดินหมักผสมอยู่อ่าลงไปข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็นำอ่า เบ้าทุเรียนเนี่ยลงไปห้าเซนนะครับ ฝังลงไปในพื้นนี่ห้าเซนนะครับเพื่อนๆในพื้นดินปกตินะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นมายี่สิบเซนนะครับจากนั้นก็ ทำเอา ทำโคกขึ้นมานะครับ ก็ให้เผื่อไว้ประมาณสองนิ้วนะครับเนี่ยเนี่ยสองนิ้วนะครับเนี่ยผมก็ได้นำดินหมักดินอะไรมา ถมมาปรับเข้าไปเนี่ยมันก็เพียงเสมอนะครับเสมอ เสมอเบ้านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อย ความสูงร้อยน่าจะร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบแปดแปดสิบเซนนะครับ อ่านี่ครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงนะครับเก้านาฬิกาแดดกำลังส่องนะครับ นี่ครับซูมอยู่ กำลังแตกยอดนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ เอาวันนี้นะครับวันนี้ ผมก็จะเนี่ยครับ มีนะครับ มีจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับมาลดให้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะครับตักมาสองขวดเนี่ยขวดหนึ่งก็หกร้อยมิลลิลิตรเนี่ยก็ประมาณเนี้ยไม่เต็มก็น่าจะ ขวดละครึ่งลิตรนะครับก็ผสม ผสมต่อน้ำสิบลิตรนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่า ผมจะลดให้เขานะครับเป็นการเสริม ให้เขาไป ทำ เรียกว่าอะไรล่ะ ย่อยสลายนะครับย่อยสลายนะครับย่อยสลายเศษเศษต่างๆแล้วก็ทำให้ดินมันร่วนขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับคนแล้วนะครับเนี่ยจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับที่ผมทำนะครับนี่ครับ อ่าต่อไปก็ลดนะครับก็จะมาลดอ่าตอนนี้ก็เก้าโมงเพราะว่าพื้น พื้นมันชุ่มอยู่นะครับไม่ต้องรดน้ำครับนี่วันนี้นะครับวันนี้ไม่ต้องรดน้ำ เนี่ยจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ลดนะครับ อ่าต่อไปก็จะ มาลดเอาลดเอาน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ามาลดนะครับลดอีกสัก อ่าบัวหนึ่งนะครับลดลดล้างให้เขาลงไปนะครับเพื่อนๆอ่า ลดจุลินทรีย์เจ้าปลวกให้แล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้ นะครับยอด ยอดกำลังสวยนะครับเพื่อนๆนี่ยอดกำลังสวยนะครับ โอ้ลม <laughs> ตอนนี้ลมหนาวลมจะลมหนาวแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่นะ ตอนนี้แดด แดดเริ่ม ส่อง นะครับพ้นจากต้นเพกาเนี่ยนะครับ แดดต่อไปก็ตัดเพกานี้ออกนะครับ เพื่อให้เป็น ทุเรียนโดนแสงนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่ครับหมอนทองนะครับ วันนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ